ไปแล้วเด็กๆ ไปรอใส่บาตรนะคะ ไปฮอดใส่แล้วพุ่น <laughs> นำบ่ทันแล้ว นั่นรถอันนั้นมาพอดี ลัดตังนะ <laughs> เอ้ย ตัง เอ้ย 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 ตัง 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 รถเพิ่น ตัง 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 มีตัง เออ เอิ้นตัง แล่นละดักหน้าดักหลังเพิ่น ฮะ เอา
มา มา มา
พระมาแล้ว ให้ตังเลย ตังขี้ดื้อ แล่นนำรถเพิ่น ดื้อแฮงคุณนาย อย่าไปแล่นไล่รถเพิ่นแหม เออ จัดการเลยอุ้ม เออ ให้คุณนายแล้ว เป็นจังได หืม ถืกให้แล้วเท่านี้ อย่าดื้อ อย่าดื้อ
นั่งลง นั่ง มา นั่งลง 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 ใส่บาตร นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เป็นหยังคือนั่งย้อนไปทางพุ่น
นั่งลง เออ นั่งลง
นั่งได้บ่หมู่นั้น
นั่งลง เออ นั่งลง นั่งลง นั่ง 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 มา นั่งลง
นั่งขาทางหลัง นั่งได้บ่ เด็กน้อย <laughs> โอ้ย ดากโดด
นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งลงดี เออ เย็บ ลง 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 ใส่ ใส่ เอา นั่ง
นั่งบ่ได้พื้นที่บ่เสมอ
มองเด้เนาะ
บ่ถืกหม่อง
ตายแล้วนั่งดีๆ เพียง นั่งลง เอ้า
จักนั่งแบบใด เออ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อะภิวา
ทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
นั่งบ่ถืกหม่องเด้ พ่อพามานั่งบ่ถืกหม่อง นั่งยาก
คนอะไรนักหนาเนี่ย
ไล่รถเขาคุณนาย
จ่อเลย
หามองเล่นดิ
ออกเด้อท้อง ออก ออก ท้อง ท้อง ไอ้ เฮ้ย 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 ขาติดล้อ ขาติดล้อ ติดล้อแล้ว ติดล้อแล้ว ติดล้อ เออ ติดล้อ ขาติดล้อพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ไปไส ไปไส เออ รัดคุณนายไว้ รัดคุณนายไว้ เออ คุณนายขี้ดื้อ
แป๊บแล้ว แป๊บแล้ว
คุณนายขี้ดื้อ แม่นไว้ล่ะ คุณนายขี้ดื้อ เออ เออ หืม นี่คุณนาย คุณนาย เออ ให้เลย ให้คุณนาย นั่งลง นั่งลง ตัง นั่งลงเลย ไม่ต้องไป ตัง เออ อย่าเว้ายาก นั่งลง เอาแล้ว เออ จ่มเลย จ่มให้คุณนายเลย ตัง นั่งลง เออ นั่งลง เฮ้ย เออ เออ จ่มแล้วเท่านี้ ชอบไล่รถเพิ่นแม่นบ่ ให้เลย ให้เลย ให้อุ้มให้เลย นี่ แก๊ง แก๊งบ่ย้านรถ หยังเหรอ <laughs> ฮะ โอ้ย ดากดูดอยู่พี่น้อง ไอ้ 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 โอ้ย ไกลเด้อหมู่เจ้า <laughs> เออ เออ มีชัยออกเด้อ มีโชค เออ เออ โอ้ อยากเล่นนำตัง ให้ตังเล่นนำ ให้คุณนายเล่นนำ ชวนคุณนายไปเล่นนำ เออ ชวนเบิ่ง เอ้ย ชวนเบิ่ง ชวนเบิ่ง เออ ไปบ่ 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 เออ มีผู้ใดกล้าอยู่ใกล้ ถ้าบ่แม่นตัง แม่นบ่ เอ้ย เขาหนีหมด บ่มีผู้ใดอยู่ใกล้เลย นี่บ่กล้าเฮ็ดฮอดเขา เออ เออ มีชัย อันนี้ก็ฮักพ่อแฮง ถือถุงยางละฮักพ่อแฮง แต่เห็นพ่อถือถุงละฮักแฮง ไอ้ <laughs> สั่งติดล้อ ติดล้อ ไอ้ ไปทางใดข้อยก็สิเอาล้อไปนำตังเอ้ย ตัง <laughs> ลอยมือโลดเลย เอาเด้อตัง ตัง เอ้ย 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 ข้อยก็ย้านคือกันเด้อ ตัง ตัง ตังยังบ่ย้านเสยเลย ฮะ ล้อนั่นน่ะ เขาสิลอยมา เอ้ย พุ่นไปแล้วพุ่นน่ะ
เอามา เอามา เอามาพี่ เออ เอามาพี่
เอามาบ่ล่ะ บ่แม่นสิไปหน้าบ่ถอยสิ
มา มา เอามาพี่
เอ้ย
เอามาพี่เอ้ย เอา เอา เอ้ย มาพี่ไปเล่นน้ำปลาป่า
โดดปลาแล้วเด็กน้อย ถึกปล่อยปลาแล้ว
เออ
เออ
เออ ว่าพี่นะ เออ เออ เอามา เออ
เออ ถือมาให้ตังเล่นน้ำ
เออ
เล่นบ่ละตัง ฮะ เฮ้ย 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 ไปเอามา ไปเอามา ให้ตังเล่นน้ำ เออ ให้ตังเล่นน้ำ <laughs> ตังออกเด้อ เออ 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 เออ
เออ เอา โยนไปอีกอ่ะ เอา เออ
ปะ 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 กลับบ้านเฮา เด้อ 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 กลับบ้านเด้อ
เออ
โอ้ย
ถอย ถอย มาพี่ เฮ้ย เอาไปยังพ้น
ไปแล้ว ไปแล้ว เออ ถอย ถอย ไป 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 เอากลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน ตัง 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 ตัง
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ตัง เอ้ย ตัง
มาเร็ว เออ
เออ เฮ้ย
มาเร็ว เร็ว
ปะ ปะ ตัง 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 เออ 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 เออ
เร็ว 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 เร็ว
บ่ได้สนใจแล้ว ตอนนี้สนใจแต่ล้อรถ เอา
มาเร็ว
ปะ ตัง ปะ ปะ ตัง
มาเร็ว เร็ว เอามา มา ล้อมานำ เอามาไว้หม่องนี้
ถือมา มา ถือมานำ ถือมานำ
ถือมา เออ นั่น หอบมา หอบมา
เออ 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 ตัง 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 ไป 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 เมือบ้านแล้ว
เออ
เมือบ้านแล้ว ไป ไป ไป
มา
ไป ไปบ่นี่ บ่ไปยังห่วงล้ออยู่
เออ ทำไม ทำไมใกล้ๆ เออ
เออ ออกเด้อตัง ตัง ตัง เจ้ามันหนักแท้ ไป
เคลียร์ไปทางคุณเลย
กลับบ่ได้ดอกบ้าน เอ้ย เอ้ย ออกเด้อตัง ล้อลอยแท้
ระวังมัน เอ้ย เอ้ย กัดบัด เอ้ย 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 เอ้ย
กลับบ่นี่ เอ้ย เบิ่ง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ